อันพี่น้องส่งกำลังใจเท่านั้นเด้อเดี๋ยวนี้
แต่พี่น้องมาหลาย พี่จะชุ่มเงาแต่ขวางได้ดีใจสิยาย
วิน
บอแล้วงานอยู่
ขอแต่กำลังใจพี่น้องครับ
ตั้งใจแล้วข้าวหา
สิด้วย ขอสงสัยหรือเหตุผลใดๆก็ตามแต่ สำหรับผมตอนนี้ผมขอแต่ กำลังใจซะก่อนเรื่องอื่นเฮาจังคุยกันจังว่ากันเนาะ หลายอย่างสำหรับคนผู้หนึ่งที่จะต้อง คิดแล้วก็กังวลอยู่ในตอนนี้งานก็บ่ได้หยุดงานมันก็เป็นงานใหญ่ลูกน้องสองสามร้อย เดินสายเดินทาง เก็บสิ่งเก็บของใหญ่ทำมาหากินอยู่ทุกมื้อแล้วก็ย้ายขับป่วย คนผู้เดียว จัก สิเฮ็ดนำหยังก่อน จักสิเอาอิหยังก่อน ฉะนั้นความกังวลหรือข้อสงสัยอิหยังต่างๆที่มัน พออดได้ก็ ก็อดบ่ต้องพิมพ์เดี๋ยวให้มันผ่านช่วงนี้ไปก่อนเนาะผมก็ยัง คือเก่ากับทุกคนล่ะ มีหยังผมก็บอกให้ฟังอยู่แล้ว